แซ็ก ชไนเดอร์ ที่เป็นวิสัยทัศน์ของเขาตรงนี้แหละ ผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันเรียกร้องได้แหละฮะแล้วก็ตอบสนองต่อแฟนคลับได้โอเค อืมตอบสนองได้ถ้าเกิดมันดีกว่านะครับผมดีกว่าแล้วก็ มันจะสมบูรณ์กว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะบางคนจะจบแล้วนะฮะ ที่ Justice League อืมจบแล้วก็ปิดเลย ก็คือจบของ Snyderverse ไปแต่คราวนี้มันมีกลุ่มนะครับผมก็คือกลุ่มเดิมเลยฮะอืม Snyderverse มีการเรียกร้องฮะ Ayer Cut นะครับผมคือต้องเล่าย้อนความนะ Ayer Cut เนี่ยมันก็คือ Suicide Squad นะ Ayer Cut ในตอนนั้นนะครับที่หนังเข้าฉายนะ เดวิดเอเยอร์ผู้กำกับเนี่ยเขาก็ได้กำกับหนังเรื่องนี้อืมเดวิดเดวิดเอเยอร์เนี่ยกำกับหนังดังมากมายนะฮะตั้งแต่ Training Day นะครับผมเขาเป็นนักเขียนบทเขาเขียนบท Fast ภาคแรกด้วยนะครับ Fast and Furious ปี สองพันหนึ่งอ่ะเขาเขียนด้วยนะฮะ ก็คือปีเดียวกับที่ทำ Training Day แล้วก็โด่งดัง Training Day เขาเขียนบทอืม แล้วก็เขาสร้างชื่อกับการงานเขียนบทมาตลอดเลยแล้วก็มาทำหนังเรื่อง Suicide Squad ตอนนั้นน่ะเป็นหนังโปรเจกต์บล็อกบัสเตอร์ทุนสร้างสูงอืม ได้ทำ มีการเปิดเผยกันในตอนหลังว่ามีการแทรกแซงการตัดต่อนะครับผมจากสตูดิโอ Warner Brothers อย่างชัดเจนเลยเพราะว่าในช่วงถ่ายทำเนี่ยเขาถ่ายอะไรไปเยอะแล้วก็เขามีวิสัยทัศน์อีกแบบหนึ่ง กับโจ๊กเกอร์นะตัวละครโจ๊กเกอร์ของจาเดเลโต้นะฮะที่ออกมาเนี่ยเขาจะมี การเล่าเรื่องอีกแบบหนึ่งซึ่งตรงนี้อ่ะ โดนตัดทอนออกไปในห้อง ตัดต่อนะครับผมอืมนะครับ ตัดออกไปในห้องตัดต่อ แล้วก็ได้เจฟโจนนะครับผมที่เป็นประธาน ดี ซี ในตอนนั้นน่ะ เขียนบทออกมานะครับผมเขียนบทออกมาแล้วก็ปั้นออกมา เป็นบทที่มันเบาสมองขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาสอดแทรกเข้าไปทำให้หนัง Suicide Squad เนี่ยมันดูจะเบาสมองขึ้นอืมเขามีการ เอาบทของเจฟโจนอ่ะมาใส่ แล้วก็ตัดโจ๊กเกอร์เนี่ยออกไปเยอะเหมือนกันนะครับผมเบาสมองขึ้นตรงนี้นะนี่แหละฮะ เดวิดเอเยอร์เนี่ยก็ไม่มีอะไรช่วงนั้นเงียบๆเงียบๆอยู่ แต่พอเขาเห็นว่า Snyder Cut อ่ะมันออกมาสี่ชั่วโมงอ่ะ มันก็เลยมีความเป็นไปได้ว่า จะเอาหนังของเขาออกมาฉายบ้าง <laughs> เริ่มมีความหวังอะไรเงี้ยเออเริ่มมีความหวังขึ้นเลยเนี่ยฮะ Twitter มันออกมาอืมผมก็เฮ้ยเป็นไปได้วะอะไรเงี้ยนะเป็นไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย Twitter มันก็ออกมาอะไรนะไปอ่านดูก่อนนะเดี๋ยวผมดูช่องแชทก่อน <laughs> นะครับผม สวัสดีครับคุณเบบี้บูนะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเจ้าป่าร้ายนะครับผมตอนนี้ติดตามข่าวกันของ ดี ซี ก่อนนะ นี่ฮะที่ขึ้นนะครับผม Release the Ayer Cut นะครับอันนี้ไม่ใช่ Release Snyder Cut นะครับ Snyder Cut นี่จบไปละ
I O.
ทาง Warner Brothers ปล่อยมาทาง เอช บี โอ Max สี่ชั่วโมงเต็มอ่ะ มันผ่านไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผม แต่นี่ Ayer Cut อะไรว่าอะไรเงี้ยจากไหนนะ Ayer Cut เนี่ยเป็นผลงานของ David Ayer นะฮะตัดต่อ Baby Blue มีให้โหวตไหมชอบทั้งสองเรื่องไหมครับไม่มีฮะต้องเลือกข้างนะครับ <laughs> ต้องเลือกฝั่งนะครับผมคุณ Baby Blue นะต้องเลือกฝั่งนะฮะ ต้องเลือกฝั่งนะคุณ Baby Blue
I O.
แล้วไอ Ayer Cut เนี่ย มันก็มีการพูดถึงกันมาสักพักหนึ่งละอืมสักพักหนึ่งในช่วงโควิดเนี่ยฮะมีการพูดถึงมา แต่ผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อว่ามันจะตัดต่ออะไรเสร็จแล้วนะครับผมผมยังไม่เชื่อจนมาเห็นเนี่ยฮะทวิตเตอร์เมื่อวานนี้อืมเมื่อคืนเลย
Licensing reimagined.
ของกลุ่มที่เรียกร้องนะครับผมให้ทำ Snyder Cut แล้วก็ Ayer Cut เนี่ยเรียกร้องว่าเอ้ย เวอร์ชั่นนี้มันดีนะมันเจ๋งมันตรงตามวิสัยทัศน์แล้วก็มีการเล่าเรื่องเชิงลึกอะไรเงี้ย ไม่ได้แบบ เละเทะเหมือนกับที่เราดูในโรงหนังอืมนั่นเลยครับ นะ ไม่ได้เละเทะเหมือนกับที่ดูดูในโรงหนัง สาวกคนนี้ก็ก็บอกว่านี่ฮะ The Cut โอ้สุดยอด ในระยะเวลาสองชั่วโมงยี่สิบสามนาทีนะก็คือยาวนะครับผมนะครับคือยาวคืออาจจะเพิ่มจากเวอร์ชั่นปกติอะ ตีว่าชั่วโมงห้าสิบอะไรเงี้ยคือเพิ่มไปครึ่งชั่วโมง ไอ้ไอ้ครึ่งชั่วโมงตรงนี้ฮะ มันก็จะมีการให้คำตอบว่าอะไรบ้างคนที่ดูคนที่ดูแล้วคืออย่างนี้ฮะ มันจะมีสาวก
Licensing reimagined.
คนหนึ่งกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้ดูเลยนะฮะ Ayer Cut อะ แล้วก็ทางเดวิดเอเยอร์อะนี่ฮะ <laughs> fake เนี่ย อันนี้เดวิดเอเยอร์เป็นทวิตเตอร์ของเขาเลยนะ นะฮะ แสดงว่าจริงนะครับผมเขามายืนยันเลย หน้าสตีฟคาเรลมายืนยันว่าจริง สิ่งที่ Release the Ayer Cut พูดถึงแล้วก็กล่าวถึงเนี่ยเป็นเรื่องจริง มีการเล่ากันว่า คนที่ได้ไปดูเนี่ย ดูที่คอมส่วนตัวเลยนะฮะ ของเดวิดเอเยอร์เลย คือเดวิดเอเยอร์เนี่ยเขาตัดต่อในคอมส่วนตัวเขาเรียบร้อยละนะฮะผม คือเรียบเรียงไทม์ไลน์เรียบเรียง sequence แล้วก็เสียงอะเรียบร้อยเรียบร้อยหมดแล้วนะ sequence ลำดับภาพลำดับเสียง เรียบร้อยหมดละ ก็คงเหลือทำ virtual นะครับผมนิดๆหน่อยๆนะครับผมเกรดสีภาพอะไรอย่างนี้แหละ
I O.
นะฮะแล้วก็ตรวจสอบความสมบูรณ์แล้วก็สามารถดูได้แบบเป็นทางการ คือคนที่ไปดูเขาบอกว่าเขานั่ง หน้าคอมส่วนตัวเลย อืมนะครับผมซึ่งทำให้ผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะนึกถึงข่าวเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว ที่เจสันมอมัว ได้ดู Snyder Cut นะครับผม อืม แล้วก็แซ็ก ชไนเดอร์อ่ะใส่ไว้ในคอมส่วนตัวเขา อืม นะฮะเออใส่ในคอมส่วนตัวของของแซ็กอืมแล้วก็เจสันมอมัวก็ได้ดูอะไรเงี้ย แล้วอันนี้ก็คล้ายๆกันแต่เนี่ยเป็นกลุ่มกลุ่มสาวกที่ได้ไปดู อืมสองชั่วโมงยี่สิบสามแล้วบอกอะไรอีกนะฮะ ก็บอกว่า หนังเรื่องนี้ตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะ ทั้งด้านภาพและเสียง คาร่าเดลวีนนะครับผม มีบทบาทมากขึ้นแล้วก็ดูดีเลยในเวอร์ชันนี้ แล้วก็บอกว่าแบทแมนของเบนเอฟเฟกอ่ะ มีฉากที่ยาวกว่านี้นะครับผม แสดงว่าถ่ายทำไม่มากกว่านี้ ไม่ใช่มาเปิด end credit แค่นั้น แค่นาทีสองนาที ไม่ใช่ ต้องมีอะไรมากกว่านั้นนะครับผม ในเรื่องการปูไปไกลกว่านั้น อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บทของ จาเรดเลโต้อ่ะเขาบอกว่า ลงลึกมากกว่านี้นะ ลงลึกในเรื่องของบทดราม่ามากกว่าอะไรเงี้ย อืมน่าสนใจเลยนะฮะ คือเป็นไปได้ไหมที่จะได้ดูผมว่ายาก ยากนะฮะ ยากตรงนี้นะ มันหลายเรื่องนะครับที่จะได้ดูอ่ะ เรื่องแรกอ่ะ ผมว่ายากก็เพราะ Suicide Squad ของเจมส์กันน่ะ มันดีนะครับผม มันปัง อืม นะครับ ของเจมส์กัน คือคำวิจารณ์เนี่ยดีมาก เก้าสิบ กว่านะ ผมชอบเป็นหนังฮีโร่แห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย Suicide Squad เสียอย่างเดียวนะ มีโควิด อืม คือถ้าเกิดอยู่ในกระแสปี สองพันสิบเก้า นะผม หลังจากโจ๊กเกอร์เข้าฉายอะ แล้วก็ก่อนฮาร์ลีควินก่อนในเนี้ยฮะ Birds of Prey อะ พอโจ๊กเกอร์เข้าฉายเสร็จอะ แล้วก็เรื่องถัดมานะ เป็น Suicide Squad อะ โอ้โห คือคือมีนะฮะ Suicide Squad เนี่ยผมว่ามีระดับ เจ็ดแปดร้อยล้านเหรียญนะฮะ มี อืม นะครับ แต่ว่ามันเข้าช่วงผิดไปหน่อย คือมันก็ไม่ได้ผิดหรอก คือเขาถ่ายทำอะไรกันมาเสร็จนานแล้ว นี่มีการเลื่อนแล้วนะครับ Suicide Squad อ่ะ คือจริงๆอ่ะมันจะเข้าปี สองพันยี่สิบ สิงหาไง สิงหา สองพันยี่สิบ เขาเลื่อนมาปีนึงนะฮะ นะครับ เขาเลื่อนมาปีนึงอ่ะ อืม ก็เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นแหละครับ คือเขาวางโปรแกรมแรกอ่ะ ไว้ในช่วงโควิด ที่กำลังพีคพอดีเลย เอาให้เลื่อนมาปีหนึ่งอ่ะ มันก็ยังแค่ซาลงอะไรเงี้ย อืม นะครับ เป็นไปได้ยาก แล้วก็ Peacemaker ก็มีภาคแยกออกมา เขาคงไม่เอามาฉายละ อืม นะครับ คงไม่ ผมว่าคงไม่ คงจะมีเฉพาะบางกลุ่มที่ได้ดูเลยอย่างเงี้ย อืม นะ อันนี้เชื่อถือได้นะฮะ จากกลุ่มสาวกอะไรเงี้ย แล้วก็ตีข่าวหลายสำนักผมไปเห็นมา แต่ไม่ใช่แบบ เว็บไซต์ใหญ่ๆนะครับผม เป็นเว็บไซต์เฉพาะ ที่มันเจาะลึกหนังฮีโร่อะไรเงี้ย อืม เขาก็ออกมาอะไรเงี้ย น่าสนใจ แต่ถ้าเกิดเอามาลง HBOGO Max อะได้ไหม ผมว่าได้นะฮะ ลองเอามาลงดูอะไรอย่างเงี้ย นะอาจจะเป็นการ service แฟนๆ ก็โอเค แล้วมันก็จบแล้ว คืออย่างเงี้ย คือไอเวอร์ชัน cut cut เนี่ย มันมีแค่สองคนนะครับผม ก็คือของ Justice League Snyder Cut กับ Ayer Cut ไม่มีนะฮะ หลังจากนี้ไม่มีละ อืม ก็คือหนังในปี สองพันสิบหก นั่นแหละฮะ